นุ่น รมิดา เคลียร์แล้วภาพสามีหลุยส์ สก๊อตอุ้มเด็กน้อยที่แท้ลูกใคร ก่อนที่จะมีใครเข้าใจผิด งานนี้ก็ทำเอาสาวนุ่นรมิดาถึงกับต้องออกมาโพสต์ชี้แจงทันที กับภาพข่าวที่สามีอย่างหลุยส์ สก๊อตกำลังอุ้มเด็กน้อย ซึ่งในภาพก็มีข้อความให้คิดว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของทั้งคู่ โดยทางด้านนุ่นรมิดาได้โพสต์ข้อความชี้แจงไว้ว่าเป็นลูกใคร เดี๋ยวอันนี้อะไร นั่นเฟยาลูกพี่บอยมั้ย แฮชแท็กแต่เราดูเหมือนแม่ลูกอ่อนเหมือนกันนะ ถึงว่ากลับชัยภูมิมีแต่คนถามมีน้องแล้วหรอคะ แฮชแท็กพอก่อนเบาได้เบา ซึ่งงานนี้คุณพ่อตัวจริงอย่างบอยพิษณุก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ้ยข่าวนอ ส่วนหลุยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ติดตลกต่ออีกว่า ก็แสดงว่าพี่บอยขโมยลูกผม รวมถึงหลายคนที่อวยพรให้นุ่นรมิดามีลูกเร็วๆ และเมื่อมีคอมเมนต์บอกว่า นึกแต่ว่าเรื่องจริงอุตส่าห์ดีใจอย่างแรง ทางด้านนุ่นรมิดาก็ได้ตอบชัดด้วยว่า เงื้อนี้ก็อยากได้ค่ะ จากโพสต์ดังกล่าว แฟนคลับก็มาคอมเมนต์กันเพียบ ว่าอยากให้ทั้งสองมีทายาทแล้ว เพราะอุ้มลูกแล้วดูเหมาะสมเป็นพ่อแม่ลูกอ่อนมากเลย ก็ขอให้คุณนุ่นและคุณหลุยมีเจ้าตัวน้อยเร็วๆนะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ